ส่อนลูกฮวกครับพี่น้อง ส่อนลูกฮวกมาเบิ่งในกันว่าสิหมานฮวกหยังนี่ฮวกกบ
หนังเนาะ กินเกิดเนาะ
ฮวกกบหรือหวดฮวกหยังนำเบิ่งด้วยกันครับ
สิมันบ่ครับรอบสองล่ะ
ขึ้นไปเลยฮวกมันแล่นอยู่เทิง
เอา
ลงไต่
ปีลี่เด้อครับนี่
สุดยอดครับ
เนาะพี่น้องครับ
โอ้ได้เขียดเจ้าหน้าฮวก โอ้
อันนี้ก็ได้เป็นหลังตัวอย่ามา
อืม แมงข้าวสารก็หลายเด้ โอ้แมงข้าวสารพ่อนี่เก็บมันสิบินไปก่อนนะแมงข้าวสารหูบิน เออแมงข้าวสารหูบิน เออแมงข้าวสารบินเปล่าๆๆเลย
นี่เด้อ
ต้องต้องยิกจักหน่อยเด้อ เออ
แต่ตาคือบ่ได้บินหนีบ่
ต้องยิกหัวมัน เออส่อนฮวกครับพี่น้องส่อนฮวก ไทบ้านเฮาหาอยู่หากินแบบโบราณ หากินยากเด้ซุมื้อ
โอ้ยมีมื้อนี้แล้วเว้ย
อืมมื้อนี้ก็ขนาดเราว่ามีมื้อนี้แล้วสิได้กินแกงฮวก
หลายปีแล้วบ่เคยได้
เออหลายปีแล้วบ่ได้กินเนาะเพราะมันหาหาหาหมอกสอนบ่ได้ มีแต่ปลาเข่า ฝนตกมาก็คาปลาเข่าสอนบ่ได้ ปีนี้ได้สอนก็เอ่อถือสิได้กินอยู่
พี่สวนบ้านไหนที่น่ะ บ้านบ้านอันนี้นำเนาะบ้านหยังเขา
มีแมงระงำแมงกะโซ่บ่เคยนี่เด้ แมงข้าวสาร แมงแมงอีดเนาะ แล้วตัวนึงแมงระงำนี่เนาะตัวนึงเนาะ แมงระงำ
คือเด้ส่วนเทิงมันได้บ่บ่บ่เมื่อย เมื่อยแล้ว
น่าสิเมื่อยเด้อ
เมื่อยไปหาเก็บเห็ดนำเด้ ไปหาเห็ดมานำ
ไปหาเห็ดแล้วก็มาสอนโอ้ตาย
ให้พ่อลุงนี้ลง
เฮ็ดเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดก็ได้
ตา
ลูกฮวกก็ได้ หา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 มื้อเดียวหลายอย่างเลยเด้นี่หญ้าก็ได้
หญ้าก็ได้
หญ้าก็ได้เฮ็ดก็ได้โอ้ย เว้าได้สุดยอดเลยขยันแฮงเลยเนาะ ได้ทุกอย่าง
นั่นเด้เห็นเนี่ยนั่นเด้เห็นเต็มกระตาย
เออ โอ้พอดีมาหาเห็ดเนาะเลยมาพ้อน้ำขอนก็เลยลองสอนเบิ่งอืมแพร่มาพร้อม น้ำขอนก็เลยลองสอนเบิ่งก็ได้ลูกฮวกซ้ำ แล้วว่าบ่ได้ กินแกงลูกฮวกมาโดนแล้ว
ตรงงามพี่น้อง
เออมื้อนี้ละ
อ้วนเนาะ
บ่ได้กิน
<laughs> สิได้กินมัน
ปีปีปี
จักปีแล้วไง
หลายปีแล้ว
หลายปีบ่ได้กินเนาะว่ามันมีแต่ปลาเข่า
มีตัวนี้
หากินยากแล้วว่ะนอกหันบ่ไปซื้อเขาเนาะ ซื้อก็ซื้อฮวกอือกบเลี้ยงก็บ่แซ่บคือกบนาเฮาดอก มันกินมันแข็งคอกบนาเฮานี่ว่าสำบายแล้ว สุดยอดเออถือว่าได้หลายเติบแล้ว สอนอีกที
ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดดแล้ว
สวัสดีครับพอแล้วครับพี่น้องครับ
เออ ถือว่าได้หลายแล้วตัวนี้เออได้ใส่แนวเหมือนแนวหยังก็โอ้
ขอบคุณหลายๆครับ
สุดยอดแล้วครับ
เกี่ยวกับมวน เกี่ยวกับมวนนี่หมู่
เออม่วน
วิถีวิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้านเนาะ
มึงต้องมาไปไล่สดอยู่บ้าน